สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเติร์ดครับ
มาจากจพอะไรคะ
เอ่อลพบุรีครับ
แข่งกีฬาอะไรคะวันนี้
บาสครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาแข่งกีฬาจุฬาภรณ์
ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาที่นี่เป็นปีที่สองนะครับที่ได้มาแข่งใช่
ชื่อโฟกซองค่ะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
มาจากจพไหนคะ
จพเชียงรายค่ะ
วันนี้มาแข่งกีฬาอะไรคะ
บาสค่ะ
เอ่อประทับใจในจุฬาภรณ์ไหมคะ กีฬาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ชอบมากค่ะ คือกับข้าวอร่อยมาก แล้วก็วิวดี แล้วก็คือการแสดงเมื่อวานคือทำถึงมาก
อ่าโอเค จุฬาภรณ์บุรีรัมย์เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้ร้อยไปเลยค่ะ
อ่า
เกินเลย เกินเลยค่ะ เต็มร้อยสนุกเกินยังไง
ชื่อโอปอค่ะ
ชื่อแฟร์ค่ะ
ฟ้าใสค่ะ
ชื่อครีมค่ะ พีดีค่ะ
โมครับ ปูครับ
ไข่หมูค่ะ ชื่อกรีนค่ะ ไดค่ะ ตุ๊กตาถือร่มริมกระจกค่ะ
แล้วพวกพี่มาแข่งกีฬาอะไรกันครับผม
อ่ะตอบพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
วอลเลย์บอลค่ะ โหชอบวอลเลย์เลยกันนะพี่แล้วอยากรู้ว่าแบบจอพอครั้งเนี้ยคุณให้คะแนนเต็มสิบเท่าไหร่ครับ
อ่ะ สัปดาห์อ่ะน้องตุ๊กตาถือร่ม ล้าน
เต็มสิบให้สิบเอ็ดเลย
โหให้เกินล้านเลยค่ะ เกินสิบล้านไปอีกอะ
เยอะค่ะ เยอะมาก
สิบเต็มสิบค่ะ ให้กันหมดแล้วว่าก็เต็มที่ละกัน
มีอะไรอยากบอกไหมครับ เกี่ยวกับแคสเซตเกมครั้งนี้ครับ
ก็ให้ทุกโรงเรียนสู้ๆแล้วกันเนาะทำเต็มที่เออถึงแม้ว่าเราจะแพ้แล้วก็ตาม
ก็อยากจะขอบคุณก่อนเลยค่ะ ขอบคุณสถานที่นะคะ แล้วก็
เจ้าภาพ
ใช่ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์นะคะ ที่ให้เกียรติได้มาแข่งครั้งนี้ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณมิตรภาพเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่มาแข่งด้วยกันก็รู้สึกว่าโหสนุกมากๆที่ได้แข่งด้วยกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบเป็นผู้แข่งขันกันในสนาม แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อดิวครับ ทีมครับ นัดครับ
ครับผม อันนี้มาจากจพอะไรกันครับ
จพปทุมครับจพสตูลครับ
สตูลครับ ครับ มาแข่งอะไรกันครับ
ผมมาแข่งฟุตบอลครับ มาแข่งบอลครับ
มาแข่งฟุตบอลครับ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณวันครึ่งแล้วนะครับสำหรับจพสัมพันธ์ของเรา มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เต็มสิบให้เท่าไหร่
ก็ร้อยล้านครับเอ่อ infinity เลยครับ
เอ่อร้อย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 ล้านครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่ดูอยู่ไหมครับสำหรับงานจพสัมพันธ์ในครั้งนี้
เอ่อก็งานจพสัมพันธ์นะครับ ครั้งที่ เจ็ดก็สนุกมากครับปีนี้เจ้าภาพก็คือบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ ก็ได้จัดงานได้สนุกได้ entertain อะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณครับ <laughs> ก็พรุ่งนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้าพอสตูลเลยครับ เข้ารอบสี่แล้วครับ
ครับเหมือนเหมือนเพื่อนครับเหมือนเพื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อก้าว
ชื่อกาฟิลค่ะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
มาจากจพอะไรกันครับ
ให้คนนี้ตอบ
มาจากเหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุง เชียงรายค่ะ
ที่จังหวัดยาวแล้วครับเนี่ย ชอบมากเลยครับ
ตั้งใจมาจพสัมพันธ์เพื่อแข่งอะไรกันครับ
เอ่อแข่งวอลเลย์
วอลเลย์บอลเหมือนกันค่ะ
แข่งแบดมินตันค่ะ
ครับผม ผ่านมาประมาณ หนึ่งวันครึ่งแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมของเราเต็ม สิบ ของงานนี้ให้เท่าไหร่ครับ
ให้ สิบเอ็ด เพราะว่าชอบหมอลำเมื่อคืน
ให้เก้าละกัน เพราะว่าแดดแรงมาก
โอ้ยอันเรื่องนี้เข้าใจได้เลยครับ ให้เท่าไหร่ครับ
ให้มากกว่า สิบ เพราะว่าพิธีเปิดสนุกมากค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่ดูอยู่สำหรับงานจพสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหมครับ
ก็อยากให้ทุกคนมาสร้างไมตรีสานสัมพันธ์จุฬาภรณ์แคแสดของเราให้ยั่งยืนยงต่อไปนะ ก็อยากให้ทุกคนรักรักกันเยอะๆ
อันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าการมาจพสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกดีมากได้ทั้งร่างกายที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งความสนุก อยากให้ทุกคนมาร่วมเพราะว่าเราจะได้เจอแบบ สิบสองจพถ้าเราอยู่แต่โรงเรียนอ่ะเราก็จะไม่มีโอกาสได้เจอเพื่อนๆจากจพอื่นค่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะ ก็จะบอกว่าพี่ไม่ได้มาเอาเหรียญอย่าคาดหวังแต่พี่มาเอาซีนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กบูมครับ ชื่อเซฟครับ ชื่อโดครับ ชื่อเกลือครับ
มาจากจุฬาภรณ์ไหนคะ
จอพอมุกครับผม
เอ่อวันนี้มาแข่งอะไรคะ
ผมมาแข่งเปตองครับ ผมมาแข่งบอลครับ
แข่งบอลเหมือนกันครับ
ผมมาแข่งว่ายน้ำครับ
อ่าโอเคค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาแข่งกีฬาจุฬาภรณ์สัมพันธ์
ก็สนุกดีครับผม มีอะไรหลายอย่างให้ทำครับผม ก็สนุกดีครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่ประสบการณ์มาครั้งแรกครับ เมื่อวานก็สนุกอยู่ครับ แต่วันนี้แพ้ครับเศร้าครับ
อ่าวันนี้ก็เศร้าครับ เจอเขาสูงเกินครับสู้ไม่ได้ครับ
อันนี้ก็สูงแล้วนะคะ ประทับใจในจุฬาภรณ์บุรีรัมย์ไหมคะ เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ให้เก้าครับ
หักตรงไหนคะหนึ่งคะแนน
ถ้าชนะวันนี้เดี๋ยวให้สิบครับ
อ๋อโอเคค่ะ เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
เอ่อไม่ครับ ผมลืมผมลืมชื่อจีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
มาจากจพอะไรกันครับ
จพบุรีรัมย์ค่ะ
เจ้าพอบุรีรัมย์สตึกค่ะ
อันนี้มาแข่งอะไรกันครับ
ไม่ได้มาแข่งค่ะ มาช่วยงานค่ะ เป็นลีดค่ะ
อ่าเป็นนันทนาการค่ะ
อยู่งานจพสัมพันธ์มาก็วันกว่าแล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างครับเต็มสิบให้กับงานนี้
ก็ให้สิบไปเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆน่ารักมากและได้รู้จักกับเพื่อนๆ ยังไม่ค่อยรู้จักเลย เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้รู้จักในเร็วๆนี้แล้วก็รู้จักว่ากูว่ากูพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะเพื่อนรัก
ไม่ไม่แต่กูตัดให้กูมาตัด
อ่าถ้าเต็มร้านให้เต็มสิบให้ล้านค่ะอันนี้แบบรู้สึกว่ามันดีมากๆ แต่ว่าไม่มีจะดีกว่า เอ้ยยอ
เบื้องหลังสามารถแพลนไปหลังกล้องได้ไหมคะว่าเขาขำเอาไปตัดด้วยนะ
ก็แบบเป็นวันครึ่งที่แบบดีมากๆค่ะ ได้ดูเอ่อ
นัก
พี่พี่เพื่อนน้องพี่เพื่อนน้องเล่นกีฬาค่ะ โดยเฉพาะทุกกีฬาเลยค่ะ ไม่ไม่ได้จำกัดแค่ฟุตบอลนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกทุกคนไหมครับในงานจพสัมพันธ์ครั้งนี้ครับ
ก็ อยากจริงจังอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตัดได้ใช่ไหม
ได้มึง
แป๊บนึงนะ
ไม่จริงจังได้ใช่ไหม
ได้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 
ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเล่นกีฬาแล้วก็อยากให้เล่น น้องปีค่ะอยาก อยากให้ทุก
มาหนึ่งสองสามอยากให้งานแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะ เป็นความทรงจำที่ดีของทุกคนอยากให้ทุกคนเล่นกีฬาด้วยความสนุกเพราะว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เราแข่งกันเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
ก็คิดว่าเออ คิดว่าทุกจุฬาภรณ์น่าจะอยากได้ถ้วยนะคะ ส่วนใครอยากได้ถ้วยก็ไปตัดแบ่งครึ่งเอานะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย